สวัสดีครับ พบกับ EP ที่ 5 นะครับ EP ที่ 5 ก็จะเป็นการสอนการลบข้อมูลนะครับผม เรามาเริ่มกันเลยนะ ก็ผมจะเข้ามาที่โฟลเดอร์ของโปรเจกต์นะครับ ผมก็จะ Copy ไฟล์เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็น EP 5 นะครับ แล้วเราก็เข้ามานะครับ ผมจะเปิดหน้าของโปรเจกต์ก่อนนะครับก็คือเว็บไซต์นะโอเคแล้วผมก็จะเข้ามาในส่วนของ All Product นะครับ ก็จะเป็นรายการแสดงสินค้าทั้งหมดนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนตรงเนี้ยปุ่มที่เป็นรูปถังขยะนะครับ ให้มันสามารถคลิกแล้วก็สามารถลบข้อมูลแถวนั้นได้นะครับผมก็คือจะอยู่ในส่วนของไฟล์ product.php นะครับ ผมจะทำเป็นใส่แท็ก a ธรรมดานะครับ แล้วก็ copy ตัวไอคอนนี้มาใส่ข้างในนะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไปว่า delete product.php นะครับ ลองดู ผมจะใส่เป็นคลาสให้มันด้วยนะ ให้มันดูชัดเจนว่ามันเป็นปุ่มนะครับ ก็คือเป็นคลาสของ Bootstrap นะครับ ก็คือเป็น btn แล้วก็ btn ขีดเป็น Danger แล้วกัน สีแดงนะครับ นี่มาแล้วครับ พอคลิกไปมันก็จะลิงก์มาหน้าของ delete product นะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราจะลบข้อมูลของแถวนั้นเราต้องส่งคีย์หลักๆสักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไปเทียบข้อมูลใน Database นะครับว่ามันมีข้อมูลตัวนี้หรือไม่นะครับ ในที่นี้ผมก็จะส่งตัวของ ID ไปนะครับ เป็น ID ของสินค้านะครับ ผมก็จะใส่มาแบบนี้ เรามา refresh ดูเนี่ยครับ สังเกตจาก URL ข้างล่างนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ มันก็จะขึ้นเป็น delete product แล้วก็ ID 2 นะครับ ถ้าเป็นแถวอื่นมันก็ต้อง ถ้าแถวที่ 2 มันจะขึ้นเป็นเลข 9 นะครับ 10 เนี่ยประมาณนี้ครับ โอเค ผมก็จะสร้างไฟล์ว่า delete product มานะครับ แล้วหน้าของ delete product เนี่ยก็ต้องเรียกใช้ include อันนี้ด้วยนะ PHP นะครับทีนี้เราก็เช็คนะครับว่ามีตัวแปร ID ส่งมาหรือเปล่านะครับ แล้วก็ ตัวแปร id เนี่ย ต้องไม่เท่ากับค่าว่าง นะครับผมถึงจะ เข้ามาทำงานได้นะครับ ผมจะสร้างตัวแปรว่า id นะแล้วก็เก็บเป็น เอา id เก็บเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ มา ทำการ delete นะครับ ก็จะใช้ สร้างคำสั่ง SQL นะครับ query นะครับ ก็จะเปลี่ยนจาก select เป็น delete from product นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มส่วนหนึ่งก็คือเป็น where นะครับ จะเป็นเงื่อนไขนะ ก็คือเป็น where เท่ากับ id นะครับ ก็คือมันจะ เชื่อม มันจะไปลบข้อมูลที่ id ตรงกับ id ที่เราส่งมานะครับ โอเค ก็แค่นี้ ถ้าเกิด มันทำงานสำเร็จ นะครับ ผมจะให้มัน redirect กลับไปนะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็น header แล้วกัน นะครับ จะเป็น location product php โอเค เรามาลองเทสกันนะครับ คือผมจะลบสมุดปกอ่อนนะ ก็ลบไป โอเค ก็ ลบเสร็จ มันก็ยิงกลับมาหน้าเดิมนะครับ ข้อมูลก็จะหายไปนะ เหลือ 2 อันแล้ว โอเค มาดูข้อมูลในนี้กัน ก็จะเหลือ 2 อันเหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยผมอยากใส่ตัว บล็อก alert อันหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นกล่อง confirm นั่นเองนะครับ อาจจะใส่เป็น event on click เท่ากับ return confirm แล้วก็ใส่ข้อความข้างในว่าคุณ ต้องการ ลบข้อมูลนี้ หรือไม่ นะครับ ลองดู โอเค มันก็จะขึ้นมาให้เราแล้วก็คือ คุณต้องการลบข้อมูลนี้หรือไม่นะครับ ถ้า cancel ก็ไม่ ถ้ากดโอเคก็ ลบข้อมูลไป นะครับ ประมาณนี้ ผมเพิ่มข้อมูลมาใหม่ สมุดปกอ่อน เล่มละ 20 บาทพอนะครับ เมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันแพงไป <laughs> เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เปลี่ยนอะไรเดียวอ๋อ เปลี่ยนลิงก์ตอน เพิ่มข้อมูลให้มาอยู่ใน หน้าสินค้าทั้งหมดเลยดีกว่านะครับ ก็จะเปลี่ยนตรงเนี้ย ครับผม ปากกาแดง แท่งละ15กดเข้าไป โอเค ข้อมูลก็จะมาเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของ ไอคอนของแก้ไขเนี่ยก็ทำเหมือนของ delete เลยนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำในส่วนของ EP หน้าแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้มันอยู่ใน ระบบงานเดียวกันนะครับ โอเค ถ้างั้นก็ EP 5 ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ